มาจ้ะพี่น้องวันนี้กินอาหารฝรั่งนำกันค่ะ สุกแล้วค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินกับสาวสาเด้อค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะ โอ้ยกซ้อนเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยมาเด้อค่ะพี่น้องจ้าอาหารฝรั่งค่ะมื้อนี้ มีชีส มีปลาแซลมอนค่ะ พี่น้อง เพิ่นเอาไปใส่ไมโครเวฟค่ะพ่อใหญ่วันหยุดค่ะพี่น้องค่ะมีหยังมากมายอืมแซ่บอยู่เด้อพี่น้องแซ่บอยู่ค่ะแซ่บของเพิ่นอยู่คือสว่าเป็นข้าวต้มบ้านเฮาเนาะพี่น้องอ่ะอืมซื้อเพิ่นมาค่ะพี่น้องเอามาอบเอา มันหนาวค่ะหิมะตกถ้วยเพิ่นงามๆเนาะค่ะพี่น้องจ๋าอืมกินแล้วก็ทิ้งเด้อค่ะพี่น้องสาวๆบ่เก็บเด้อค่ะ มันหลายค่ะ เดี๋ยวไปกินขนมต่อค่ะพี่น้องจ๋า
Doe dat plastic.
มาค่ะพี่น้องบัดนี้ เค้กค่ะ เค้กเอ่อลูกแป้นะคะ อืม หวาน อืมกินกับ กาแฟคือสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ช่วง <coughs> ช่วงนี้สาวสากะ บ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าววิธีเฮ็ดทำกับข้าวเด้อค่ะพี่น้องรอสาวสาถึงเมืองไทยก่อนเด้อจ้า ตอนนี้ก็กินอะไรไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อืม คำใหญ่ๆจ้ะ เอาละค่ะ สาวๆก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้ได้เด้อค่ะ สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า